ตีสองทีตาย
ไอ้เสียงใครคุ้นๆ ไอ้จ้าเอ๋อ่า เป็นยังไง ไปอยู่ไหนมาสบายดี ไปอยู่ไหนมา
อยู่กับน้อง
ไปอยู่กับน้องอ้าว เลี้ยงน้องว่างั้น อ้าวแล้วพ่อกับแม่น้องไปไหน
ไปทำงานครับ
ไปทำงาน
ครับ
อ๋อน้องชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเมฆครับ
อ๋อน้องเมฆดิเออเห็นเดินด้วยกันสองสามวันแล้ว อ๋อ
ไม่สองสามวันหรอก
เป็นอาทิตย์แล้ว
จะสี่อาทิตย์แล้ว
เออจะสี่อาทิตย์แล้วเออ ตอนแรกนะคิดว่าแต่ปอนปอนไม่อยู่เด็คิดว่าแต่ปอนปอนไปหาพ่อเด็
ไปมาแล้ว
นี่
ไปตั้งนานแล้ว
อ๋อไปเพิ่งมา อืม
แล้วก็ไม่ได้ไปไกลหรอกไปหาแค่ประโคนชัย
อ๋อเออเอออ่ะอ่ะอ่ะไหน ไหนมาดูกันนี่ไงวันนี้ มาแล้วโจทย์ใหญ่ของเจ้าปอนปอนนี่โจทย์จนยางรั่วแล้วนี่ นี่ ตาล
มาอยู่
อ่านี่นะฮะมาแล้วนะครับ อ่าจัดการให้เจ้าปอนปอนหน่อย <laughs> ไหนเปิดแมสดูหน่อยที่เท่ไหม เฮ้ยหน้าตามันหล่อนี่หว่าลองเปิดแมสดูหน่อยนี่ โอ้ยยังมีปากมีจมูกเหมือนเดิม อ่ะตาล เอามาข้างหลังถอดให้ปอนปอนหน่อยไป ปอนปอน ต้องไปซื้อโค้กซื้ออะไรมากินก่อนนะนี่ จ่ายค่าแรงก่อน เอาโค้กมากินก่อนคนละขวดเร็ว
ไม่กินไม่ต้องกินเพราะมีน้ำแล้ว
เอออ่ะโอเค อ่ะประณีตให้หน่อย ตานถอดท่อเลยเพราะว่า ถอดท่อเลยเพราะว่าจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนไอ้นี้ออกดิ เปลี่ยนอาร์มเปลี่ยนอะไรออกหมดเลย อืม ใส่อาร์มเดิมใส่ดุมเดิมใส่เบรกใส่อะไรหมดเลย แม่ปอนปอนสั่งมาแล้ว
ถอดออกให้หมด
อ่าถอดออกให้หมด
สุดยอดน่าก็ถอดออกให้หมด
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าจะขี่ไปโรงเรียนแล้ว ไม่มีเบรกอันตราย ไปเมื่อกี้โรงพยาบาลเขาปิดกั้นหมดเลย ช่วงนี้นะครับน้องๆนะครับไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหนอำเภอไหนจังหวัดไหนนะครับ
ใส่แมสกันด้วยนะครับ
อยู่ห่างกันนะครับสองเมตรนะครับแล้วก็ใส่แมส
แล้วก็ล้างมือให้สะอาด
ล้างมือให้สะอาดนะครับช้อนกลางนะครับ ไม่ไม่เอานะครับช้อนใครช้อนมันเลยนะครับ
ห่างกันประมาณสองเมตรห้าสิบ
เออ
ตรงไม่ห้าสิบเลย
เห็น เห็นเขาบอกว่ากินช้อนกลางแต่แต่แต่หมอคนนั้นบอกว่าไม่ต้องช้อนกลางเลยช้อนกลางของใครของมันอีกอ่ะ ไม่ไม่ใช่ช้อนกลางแค่อันเดียวนะตาลนะเออเพราะว่าเราไปสัมผัสช้อนนะใช่ไหมเออ โอ้หนักหนาสาหัสเหลือเกิน
ประกันเขาให้ประมาณอีก
เรานั่งกินข้าวก็ต้องแยกกันสองเมตรห้าสิบ
ห้าสิบเลย ห้าสิบตังค์
อ่า เดี๋ยวได้เปลี่ยนใหม่ อ่ะไว้ข้างล่างนั่นแหละฐาน ไม่หายหรอกเออ มาถอดล้อถอดอาร์มให้ด้วย
ถอดอาร์มทำไม
จะเปลี่ยนใส่อาร์มเดิม อืม
ไม่หนู ช่วยจำหน่อยพี่
อ่ะช่วยหน่อยดิ
คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยแหละกัน
เออช่วยหน่อย ช่วยหน่อยลูกช่วยหน่อย
สิบตังค์
วันนี้เป็นวันจันทร์ที่เท่าไหร่ แม่ทีนถามดูซิวันจันทร์ที่เท่าไหร่วันนี้ตลาดคลองถมไม่น่าจะ
ยี่สิบหกครับ
วันจันทร์ที่ยี่สิบหกนะครับวันนี้ตลาดคลองถมนะครับก็น่าจะมีคน มาตลาดไม่มากนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้ร้ายแรงมาก
น้ำเจ็บ มันก็ตัวเป็นสิบเจ็ดเหมือนกัน
คนคนละคนละอย่างกันน็อตคนละเบอร์กัน อ่าค่าแรงมาแล้วนะครับ ค่าแรงมาแล้วโดยเจ้าปอนๆมานาวโคก อ่า เฮ้ยไม่ใช่โค้กเป๊ปซี่ เอส อุ้ย เอส นี่ว่ะ เจ้าปอนๆเลี้ยงนะครับวันนี้ อ่า โอ้โห อ่า พี่ทีนกินขนมเพราะว่าพี่ทีนกินน้ำหวานแล้วเมื่อกี้นี่ มาตังทอนมาอุ้ย ตังทอนมา อ่า อ่านี่ตังทอนนะครับ อืมตกลงใครเลี้ยงใครไม่รู้นะครับ อ่าอ่า เจ้าปอนๆเลี้ยงนะครับแต่เจ้าปอนๆยืมเงินก่อน อ้าวแล้วของปอนๆอยู่ไหน
ไม่กินไม่
อ่าไม่หิวเอาอ่าไม่เป็นไร
ไปประมูลขายครับ ในราคาที่สองแสนห้า
โอ้กินปลา
เบ้าหลวมเล็กน้อย
รวมไหม
รวมครับ ยังเยอะเลยครับ เอาลูกปืนใส่
ไหนเอามาดูสิ ช่างใหญ่โอ้ยนี่แหละสาเหตุ
ก็หล่อ
เนี่ยทางเยอะเลย
โอ้ยดุมเอ๋ยดุมโยดุมเอ๋ยดุมโยโอ้ย
สายอ่ะ
นี่
ผมเปลี่ยนไปหมดแล้ว
นี่นี่ คนละเรื่องเลยเนาะ น้าตาล นี่
ไม่เหรอ
อื
ดีนะตอนแกเปิดไม่พุ่ง
ม
ไม่เหรอ
ไม่ได้เขย่า มันอยู่ตรงนี้ได้
<laughs> ไม่ทราบว่ารถน้องๆที่บ้านเป็นเหมือนกันกับรถเจ้าปอนๆหรือเปล่าเนาะ
เนี่ย
ฮะปลดระวางก่อน อึ๊บปอนๆเอาล้อสีเดิมนี่ใช่ไหม อ่าถ้าเอาล้อสีเดิมเดี๋ยวจะให้พี่ตาลถอดซี่ออก เปลี่ยนซี่ใหม่
เห็น
เปลี่ยนอาร์มใหม่ใส่เบรกหน้าเอ้ยใส่เบรกหลังใหม่ ใส่เบรกหลังคืน อ่าแหวนเก็บไว้ก่อน
แต่ว่าตั้งเยอะสุดท้ายต้องถอดออก
ถอดออกก่อนครับเพราะว่าต้องการใส่เบรกครับ
ดึง อย่าไปเสียว
เข้าบ้านเลยบัง อ่ะ
อย่าไปเสียว
เดี๋ยวเราเก็บชุดนี้ไว้ปอน ให้แม่ไปกรุงเทพคืนก่อน ใช่ไหมแล้วเราค่อยมาใส่คืนใช่ไหม
โน่โน่ไม่ไหนอ่ะ
อ่า
ลำบากช่างเลย
เออมาวันนี้นี
เก็บ่ตังค์ก่อนแล้วค่อยมาใส่
ไปประมูลขาย
อ่าเดี๋ยววางก่อน เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวล้างเก็บไว้ให้ไม่ต้องกลัว
เปิดขายอยู่ที่สองแสนห้า
ก็ไหนอามเดิมไหนเราเดิม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยว ไปปอนปอน
ตามเดิมที่มาใส่
ปอนปอนไปเอาไปที่บ้าน เอามาอามเดิม
ครับครับครับ
ทำไมไม่ต้องใส่แมสเลย แล้วสาวมันไม่เห็นหน้าตาพี่นะ
อ่า ยัดยางมา
สาวจะไม่เห็นหน้าตา แต่หนูใส่ไม่เป็นไร
ตรงกลางสีแดงข้างๆสีขาว
อ่ะตาลใส่อามไปอามนี้แหละมาหาวันนี้ก่อน อ่ะ
ต้องใส่ไปเลย
ช่างใหญ่ใส่เลย
แล้วเมื่อทองทองกินทรายไง เอ้ย
โซ่เอาออกเลย
เออที่มึงเคยใส่ใช่ไหมไอ้แบงค์เคยใส่แล้ว
เออ
เอออ่ะ
กูก็ใส่
แล้วมึงเอาไปหลอกขายให้
ไม่รอขายเลย
เออขายเอาเงินด้วยเขาให้ฟรีแต่ตัวเองเอาไปขายโคตร
ขายให้เปอร์
ไอเดี๋ยวเราใส่เบรกก่อนไม่ได้หรือ
เหลี่ยม
ขายให้เปอร์
ใส่
ใส่เบรกก่อนครับ
อ่าใส่เบรกก่อนน้องทินเอาเบรกมา
ขายให้เปอร์พี่ตา
ทินทินเอาเบรกมา
ขายแพงอีกนะ
ไอตานไปล้างเบรกหน่อย
ขายเก้าร้อย ใช่ไหม
เออล้างขัดหน่อย
พี่ตา
รู้แต่ว่าแพงอ่ะ
พี่ขายให้เอแชมเปอร์กี่บาท เก้าร้อยดิ
ตานมันชอบหลอกขายของให้เด็กน้อย
เจ็ดร้อยโคตรแพงเลย
ใส่สิ
เออ
ก็อย่าพึ่ง
เออนั่นก็ได้
ไอไอขาตั้งคู่นี่ต้องต้องใส่ล้อก่อนไหม
มันต้องใส่อาร์มใส่อะไรก่อน
เอองั้นก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ
เออสมอง
แล้วมันจะตั้งแล้วเอาออกจะ
ไม่ไม่ไม่
สมอง
ทำยังไง
ถ้าใส่อาร์มมันจะติดไหม มันติดดิทีน
ใส่นี่ก็เวลานี้เราก็เอาแค่นี้ออกอยู่แล้ว
เออ
เอาเอางั้นถอดนี้มาก่อนมา
เพราะมันมันจะได้ตั้งรถ
ถอด
มันจะได้ค้ำได้เลย
ไว้ได้
เออเอออ่ะ เอาถอดมาก่อนมา
ถ้าถอดออกตอนนี้ก็เรียบร้อย
อ่ะถอดมาเลย
โรงเรียนจีน
ไอ้ตัวที่พังหมดอะหมดเลย
อืม
ตรงนี้เลย พี่ซิม
ไอ้ล้อ
พี่ซิม จำรอยเราสองคนได้ไหม
ไอ้ล้อ
รอยที่ดี
ที่ร้านที่ไหน
อ่า
จำไม่ได้เลยจ้ะ
อืมกูเรียกต้องล้อ
มันจะออกตัวมั้ง โอ้
รถเจ้ากุ้ยพังแล้ว
ลูกไอ้ลูกแตก
ลูกแตก
อยู่ร้านไหน
ลูกแตก ไม่รู้แล้วเขามีการบอกว่าวาล์วเสีย <laughs> น้าตาลเนาะ
เอาทีมีว่าเสีย ว่าสั้นเลยนะนั่นน่ะ
อาชีพมีลาเลย
ไม่มี มีลูกโดด
ไหนแหวนหรือยังช่างใหญ่เออเอา แหวนตัวเดียวใช่ไหมเออ
ครับ เดินเดินดูตัวเดียว
เอากายหยดหยดนิดนึง
เพียงกระหยอนนะ
หยดเพลาหรือยังตาลทีน
ใส่จระบีเอาครับ
โอเค อ่าตอนนี้รถปอนๆก็ได้ อาร์มเดิมแล้วนะฮะ
เพียงกระหยด
นี่ คืนสภาพแค่ไม่กี่ชิ้น
อย่าเพิ่งยิงเข้าด้วยนะ อย่าเพิ่งยิงเข้าด้วย
เอ๊ะมันใส่น้ำไว้ก่อน
คืนสภาพไม่กี่ชิ้นนะครับสองสามชิ้น
เบอร์สิบสี่
เนื่องจากว่าเราจะต้องใส่เบรกหลังนะครับ
สี่ไม่เอามา อยู่กับปืนยิงไง
คำสั่งจากหน่วยเหนือมานะฮะ
เอาปืนอยู่นะ ปืนกัน
ยิงลูกกอล์ฟต่อยิง
เพียงเบาได้เลย
อ่า ยังโหลดเหมือนเดิม